เอาสิภูมิเอาเลยไปหยิบหมวกมาไปเอาหมวกเร็วไปเอาหมวกครับไป เอาหมวกเลยครับ ภูมิไปหยิบหมวกนะครับ หมวกอยู่ไหนหมวกอะหมวกหนูอะหืม ไปดิ เอาดิเอาดิน้องภูมิเอาเลยดิ ครับหันมามองด้วยเหรอ <laughs> เอาสิ หมดแรงยังหืม หมดแรงยังอ่ะแม่เอามาใกล้ๆให้อ่ะมาสิ มาใกล้ๆแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วแล้วจะถึงแล้วเอาเลย จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วแล้ว ครับไหวปะลูกไหวไหมครับ ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ แม่เช็ดน้ำลายให้หนูก่อน ไหวเปล่า น้องภูมิไหวไหมครับ ไหวไหมครับ อ่ะไปเอาดิไปเอาซิน้องภูมิไปเอาซิลูก จะถึงแล้วจะถึงแล้วไปหยิบไปลูกป่ะ แบบหยิบดิ ไปเอาดิ